นี้มาพบกับผมวันว่างๆของช่างนะครับ เด็กเทคนิคเชียงใหม่นะครับ EP ที่ 14 นะครับ วันนี้นะครับผม มีไอเดียในการ ต่อปลั๊ก นะครับ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ปลั๊กพ่วงนะ ครับ ให้บ้านใหม่ เป็น ปลั๊กที่
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the.
สามารถ ทนใช้ งานได้พอสมควรนะ ครับนี่
What do you do when Captain turn your lover to a op?
ผม เห็นอะไหล่เก่าๆ นะครับ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ปลั๊กเก่าๆด้วยนะครับ ปลั๊กเก่าแล้ว นะครับ
Voices in my head, they telling me to stop.
ก็เลย จะนำมาประกอบมาทำเป็น
Ayy, got 20 G's for the keys to the.
ปลั๊ก นะครับ แล้วก็ได้ซื้อ
What do you do when Captain turn your lover to a op?
สายนะครับ สายไฟนะครับ
Ayy, I'm in the island on a Wednesday.
สายไฟ
Laid back, coolin', kicking feet up like a sensei.
เส้นหนานะครับ เส้นหนามาก
Juju hit my line like what you want, babe.
ไว้ใช้ สำหรับ
Hit her with the script like working out with Hervey.
งาน สำหรับ
No way, I'm at the gym, you at the gym.
ทำงานนะครับที่ ต้องใช้
It's a small world, I might just have to link with you and him.
สายไฟ ที่แข็งแรง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้เลยนะครับ
Look up at this girl like, let me get my words right.
ว่า ต้องทำยังไงบ้างนะ ครับ
Cause if she catch me with you, it be going down like Suge Knight.
อย่างแรก นะครับ
I got a plan, you take your bag like that.
นำ สายนะครับ สอดเข้ารูนะ
If we gon' hit that gas, make a U-turn 100 miles in the night.
ครับ สอดเข้า รูนี้
You gotta pray to God that we just do not crash.
ออกมาก่อนนะครับนี่
Okay, okay, I can no see like I just tried.
ออก มานะครับ
Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black.
อุปกรณ์ที่ใช้นะ ครับ
Hey, what you do when you doing something you not supposed to do?
ก่อนที่จะไปทำนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ ก็มีคีมนะครับไขควง
Thinking it's gonna shield the one you love like they bulletproof.
นะครับ แล้วก็เทปพันสายนะ ครับ
Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth.
นี่ครับ
Hey, all cry in the end when she leave and she take your juice.
อย่างแรกนะครับปอกสาย ก่อนนะครับปอกสายที่เราต้องการนะครับ
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ว่าเราจะต้องการ
Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the.
ขนาดไหน นะครับว่าเราต้องการมากน้อย ขนาดไหนนะครับ
What do you do when Captain turn your lover to a op?
นี่ ปอก มานะครับ จะปอกยากนิด หนึ่งนะครับพอดีว่า
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
สายมัน หนานะครับ
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G's for the keys to the.
นี่
What do you do when Captain turn your lover to a op?
จากนั้นนะครับ ปอกเส้นดำนะครับ แล้วก็เส้นสีขาวนะครับ ตัวปลั๊กพ่วงนี้นะครับ จะไม่มีสายกาวนะครับ พอดีว่าใช้แบบบ้านๆนะครับ จะไม่ได้ใส่สายกาวเข้าไปนะครับ
Yeah, 17.
นี่นะครับ
Damn. Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ลายนะ ครับก็ใส่ ส่วนมาก สีดำจะเป็นลายมากกว่านะ ครับ
Voices in my head, they telling me to stop.
ตัดให้พอดีใน การเข้ารูนะครับ
Ayy, got 20 G's for the keys to the.
เข้าช่องนะครับ
What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ใส่เข้าไปนะครับ
Voices in my head, they telling me to stop.
ใช้ไขควงนะครับขันนะ ครับ
Ayy, got 20 G's for the keys to the.
ขันให้แน่น พอตรึงมือนะครับ
What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam
แล้วก็นิวตันนะครับใส่เข้ารู พอตึงมือนะครับ ขันให้พอตึงมือนะครับ โอเค แต่ถ้าโอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะประกอบนะครับ เราก็ไปจะประกอบนะครับ แต่ผมมีวิธีหนึ่งนะครับ ให้การดึงปลั๊กนะครับ จะทำให้ตัวนี้ไม่หลุดนะครับผมมีเทคนิคบางอย่างนะครับก็คือการปอกสายที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จับเข้าไปเลยครับ แล้วก็พันเทปไว้ก่อนนะครับ การสายจะหลุดนะครับหลุดในนะครับ สายหลุดใน เผื่อเวลาการทำงานของเราเราดึง ใช้แรงเราดึงปลั๊กนะครับมันจะทำให้สายข้างในหลุดนะครับ พันไว้ก่อน โอเค แค่นี้ครับเนี่ยครับ ก็ ไม่สามารถที่จะหลุดออกจากไปไหนแล้ว แน่นมากเลยนะครับ เนี่ยครับ จากนั้นนะครับให้เอาเข้ารูนะครับ เข้ารูที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมี เหล็ก กั้นนะครับข้างหน้าปลั๊กนะครับ ก็จะมีเหล็กข้างหน้า กั้นปลั๊กนะครับนี่ครับเอาเข้ารูเข้าไปเลยก็จะมีช่องนะครับ จะ เตรียมให้มันเข้ารูนะครับโอเค ครับ หาซื้อสกรูนะครับสกรูขาวก็ได้สกรูดำก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค
Just do not crash. Okay, okay, acting no C like I just tried. Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black.
ขันนะ ครับขันให้ แน่น
Hey, what you do when you doing something you not supposed to do? Thinking it's gonna shield the one you love like they bulletproof. Just like Paul Pierce, all lie when they know the truth. All cry in the end when she leave and she take your juice.
นะครับหลัง จากขันเสร็จนะครับ
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
ก็ สามารถ ลองใช้งานดูนะครับ
Voices in my head, they telling me to stop.
ว่า
Hey,
เป็นยังไงบ้างนะครับ
got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?
เสียบนะ ครับ แล้วก็
Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop.
นำพัดลม นะครับ
Voices in my head, they telling me to stop.
โอเคนะครับใช้ งานได้นะครับเย็น
Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?
ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ เสียบทั้งสองรูเลยนะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ทำ ปลั๊กพ่วงนะครับ ที่สามารถทนใช้งานได้สูงนะครับ สามารถใช้งานได้ตาม สิ่งก่อสร้างหรือว่าผู้รับเหมาอะไรสามารถนำไปใช้ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาขนาดยาวแค่ไหนนะครับ3 เมตร 5 เมตร 10 เมตรนะครับ แต่วันนี้ผมเอามานำมาประมาณ5 เมตรนะครับโอเค สำหรับวันนี้ จบการนำเสนอนะครับผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อไปนะครับว่า EP ต่อไปผมจะไปทำอะไรทำที่ไหนอย่างไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beat in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got 20 G.